สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอาจารย์ทรายมาตอบคำถามให้นะคะว่า อาจารย์ทรายค่ะเวลาหนูทำสีเทา เวลาหนูใส่แม่ม่วงนะคะ แม่น้ำเงินแล้วทำไมสีถึงไม่ได้สีเทานะคะ เหตุผลนะคะ เพราะว่าแม่สีของ Yougee นะคะ เป็นสีแม่ม่วงที่เข้มข้นมากนะคะ ถ้าคนไม่ได้มาอบรมหรือไม่ได้เคยใช้ผลิตภัณฑ์ของ Yougee จะไม่สามารถรู้ได้ว่าแม่ม่วงของ Yougee นะคะ มีความแดงนำนะคะ ซึ่งเป็นม่วงชมพูนั่นเองนะคะ เหตุผลนะคะเป็นเพราะว่าเม็ดสีของเขาเข้มข้นมากนะคะ สีที่จะเข้าไปหักล้างลายเหลืองได้นะคะ จะใส่แนะนำเป็นโทนพาสเทลนะคะ เอส แปดเจ็ด นะคะ ใส่เข้าไปนะคะ แล้วคุณจะได้สีเทาที่สวยนวลละมุนนะคะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ อาจารย์ทรายทำเป็นสีเทาหม่นขาวนะคะ หรือเหลือบม่วงอ่อนนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าสีเทาของอาจารย์ทรายจะออกเป็นเหลือบขาวเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบเป็นสีโทนเทานะคะ แนะนำให้ใช้ เอส แปดเจ็ด เข้าไปร่วมนะคะ